ล่าสุดเขมรเคลมแก้วหน้าม้าของไทยไปเรียบร้อยแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ใน อี พี นี้นะครับ ผมก็มีเรื่องราวมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เขมรก็ได้มีการโพสต์คลิป แล้วก็ในคลิปนะครับก็ได้มีการก๊อปปี้แก้วหน้าม้า ซึ่งก็เป็นละครพื้นบ้านของไทยเรา และในคลิปเองนะครับก็ได้มีการใส่ชุดไทย ซึ่งก็เป็นตามสไตล์ของเขมรนะครับที่ได้มีการก๊อปปี้และก็การเคลม สำหรับเรื่องราวนี้นะครับ เว็บไซต์ของกัมพูชาเอง ก็ได้มีการออกมาพูดนะครับถึงแก้วหน้าม้าว่ามันมีอยู่จริง โดยเพจของกัมพูชานะครับ เขาได้โพสต์ว่า นิทานเขมรโบราณแก้วหน้าม้าธิดา ซึ่งใครๆก็รู้จักและจดจำเรื่องราวนี้มาเป็นอย่างดี และก็แทบที่จะไม่มีใครเคยรู้เลยว่ามีเจดีย์ของแก้วหน้าม้าอยู่ที่กัมพูชาจริงๆแก้วหน้าม้าในกัมพูชานะครับ บางครั้งเองพวกเขาก็เรียกว่าแก้วหน้าม้า หรือว่าเนียงเศษนะครับ เพราะคำว่าแก้วหน้าม้า ก็มีความหมายในภาษาไทยทั้งสามคำนะครับ ไม่ว่าจะคำว่าแก้ว หรือคำว่าหน้า หรือคำว่าม้า ต่างก็มีความหมายในภาษาไทยโดยสิ้นเชิงนะครับ แล้วทีนี้ทางกัมพูชานะครับ เขาก็บอกว่ามีอยู่เจดีย์หนึ่งที่เรียกว่าเจดีย์วิหารสองนอ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นเจดีย์วิหารที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศกัมพูชาเรา แต่ยังเชื่อว่าเจดีย์แห่งนี้เป็นเจดีย์ของเจ้าหญิงแก้วหน้าม้า และยังมีการเขียนอีกด้วยนะครับว่า เจดีย์แห่งนี้ล้อมรอบด้วยต้นไม้น้อยใหญ่นานาประการ เจดีย์วิหารแห่งนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านวิหารหลวง ตำบลวิหารหลวง อำเภอโปรเจียงลือ จังหวัดกันดารของกัมพูชา ซึ่งก็ห่างจากพนมเปญ สามสิบเจ็ด กิโลเมตร เจดีย์แห่งนี้ตั้งอยู่เหนือเขาพนมอุดง สาม กิโลเมตร และกัมพูชาก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าแก้วหน้าม้าเป็นม้าที่มีการถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาอีกด้วย ซึ่งต่อมานะครับเขมรเองก็ได้นำมาแปลและก็เขียนขึ้นเป็นวรรณกรรมของเขมร และเขมรนะครับก็ยังเขียนทิ้งท้ายอีกด้วยนะครับว่า แต่อย่างไรก็ตามในศตวรรษที่ เก้าสิบ ประเทศไทยได้คัดลอกเรื่องราววรรณกรรม ละครของเขมรมาเป็นของตัวเอง และก็ยังมีการคัดลอกซ้ำได้จนสำเร็จในรูปแบบของไทย และยังได้รับความนิยมทางโทรทัศน์อีกด้วย แก้วหน้าม้าก็เป็นวรรณคดีไทย พระราชนิพนธ์ในพระบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าทินกร ซึ่งก็ได้มีการประพันธ์ขึ้นในรัชกาลที่สอง นอกจากพระราชนิพนธ์เรื่องนี้แล้วนะครับ ก็ยังทรงมีผลงานพระราชนิพนธ์อื่นๆอีก เช่น บทละครนอกเรื่อง ยอพระกลิ่น โคงนิราชฉะเชิงเทรา บทละครนอก โม่งป่า และก็ยังมีเพลงยาวสังวาสอีกหลายสำนวนด้วยนะครับ เรื่องราวนี้นะครับเขมรเขาก็ได้มีการออกมาโพสต์ โดยในโพสต์ของเขานะครับก็ได้เขียนแคปชั่นว่า คิดถึงแก้วหน้าม้า การแต่งหน้าวัฒนธรรมกัมพูชาที่กำลังฮิตในกัมพูชาช่วงนี้ หนึ่งในชุดที่กำลังมาแรงของเหนียงแก้วมุกเซในตำนาน ซึ่งเหนียงแก้วมุกเซนะครับก็เป็นภาษาที่ชาวเขมรเรียกแก้วหน้าม้าในประเทศของพวกเขานะครับ ซึ่งก็แปลตามตัวเลยนะครับว่าแก้วหน้าม้า คุณแก้วมุกเซไปอยู่กับคุณตาโมนี่อีเซเนี่ยนะครับก็เป็นภาษาที่แปลออกมาจาก Translate นะครับ ก็เป็นภาษาที่ผมไม่รู้ว่าจะแปลไปในทางไหนนะครับ อย่างที่พวกเรารู้ๆกันอยู่นะครับ แล้วก็ได้ดูละครแก้วหน้าม้าของไทย ก็น่าจะแปลออกนะครับเนี่ยนะครับก็เป็นข้อความของเพจเขมรนะครับ ที่เขาได้มาโพสต์คลิปของการเคลมแก้วหน้าม้านะครับ แล้วก็มีการใส่ชุดไทยในคลิปไปด้วย ประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่บอกได้เลยว่า ชอบเคลมวัฒนธรรมของคนอื่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ โดยเฉพาะวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทย พวกเขาจะยิ่งชอบเคลมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดไทย รำไทย มวยไทยเองก็ยังมีการเคลมนะครับ โดยเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันมีต้นกำเนิดมาจากกำแพงนครวัดของพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเขมรก็ยังได้มีการเคลมละครพื้นบ้านของไทย ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ของคนไทยที่แต่งขึ้น โดยเฉพาะของในหลวงรัชกาลของไทยนะครับที่ได้มีการประพันธ์ขึ้น ซึ่งในเรื่องนี้นะครับก็เป็นแก้วหน้าม้า อย่างเรื่องสังทองเองนะครับเขมรก็ได้มีการเคลมไป ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปลงไปแล้วนะครับ เมื่อหลายเดือนก่อน และก็ยังมีเรื่องสุดสาครนะครับ และหนังเรื่องพี่มากพระโขนง เรื่องไกรทองนะครับ และก็ยังมีพระนเรศวรมหาราชนะครับ ที่พูดชื่อมานี้นะครับก็เป็นละครของไทยที่เขมรนำไปเคลมนะครับ และก็ก๊อปปี้มาสร้างเป็นหนังเพื่อฉายในประเทศของตัวเองนะครับ นี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างนะครับที่ผมได้นำมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันว่าเขมรมีการเคลมและก็ก๊อปปี้ละครพื้นบ้านของไทยไป และก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่กัมพูชาพวกเขาชอบเคลม และก็ก๊อปปี้ละครของไทย เอาละครับเมื่อคลิปวิดีโอของเขมรนะครับได้มาโพสต์ และก็ได้ออกไปสู่โลกโซเชียลนะครับ ก็ได้มีชาวเขมรหลายคนที่มาคอมเมนต์เอาไว้ ว่าแก้วหน้าม้าเป็นละครพื้นบ้านของเขมร ซึ่งอันนี้นะครับมันก็ไม่ถูกต้อง เพราะว่าประเทศไทยเรานะครับก็มีจารึกและก็หลักฐานว่าในรัชกาลที่สองของพวกเรานะครับได้มีพระราชนิพนธ์แต่งขึ้น ซึ่งก็นำมาแต่งเป็นละครพื้นบ้านของไทยนะครับที่เขมรได้ก๊อปปี้ไป เดี๋ยวผมจะรวบรวมคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับที่พวกเขาได้มาคอมเมนต์และก็แสดงมุมมองไว้ในคลิปที่มีเขมรนะครับมาโพสต์เอาไว้ดังกล่าว มาที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับได้บอกว่าขอบคุณสำหรับความรักและความยินดี ประเทศเสียมเห็นเราทำออกมาได้ดี พวกเขาก็มีความอิจฉาพวกเรา มุมมองต่อมานะครับบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงประเทศไทย ตราบใดที่เราทำออกมาได้ดี มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราอยู่เสมอ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าการแชร์วิดีโอของผู้ชมก็คือแรงบันดาลใจในการสร้างวิดีโออีกหลายรายการ ชุดที่ทุกคนยังไม่เคยเห็น พวกคุณก็จะได้เห็น อะไรที่ไม่มีก็ใช่ว่าจะไม่มี เซตเขมรเซตนี้สวยมากๆ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ประเทศเสียมมักจะมาคอมเมนต์ทุกรายการว่าพวกเราทำออกมาได้ดี เพราะไม่อยากให้เราโชว์ให้โลกได้รับรู้ ขอแค่ทุกคนที่อดทนช่วยกันแชร์ทีละเล็กทีละน้อย ให้โลกได้รับรู้ว่านี่มันคือวัฒนธรรมของพวกเรา พวกเราจะยินดีมากๆ มุมมองต่อมานะครับบอกว่าพฤติกรรมของประเทศเสียมชอบเอาชนะเรา ทำร้ายเราเหลือเกิน พวกเขาชอบข่มเหงเรา ถ้าเราทำออกมาดีเขาก็หาว่าเราไปลอกเลียนแบบวัฒนธรรมของพวกเขา มันเป็นเรื่องธรรมดามากของชาตินี้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เนียงแก้วมุกเศษ ขอบคุณที่ทำวิดีโอเสื้อผ้า เนียงแก้วมุกเศษออกมา ซึ่งมันเป็นหนังเขมรชื่อดังในยุค เจ็ดสิบ แต่ทุกวันนี้มีโจรไทยได้ขโมยและก๊อปปี้ไป และก็ถ่ายทำออกมาเป็นหนังไทย ซึ่งก็ไม่มีคนเขมรที่เห็นชอบ และเด็กเขมรสมัยนี้ดูหนังไทยก๊อปเขมรเข้าใจผิดว่ามันคือหนังไทยจริงๆ มุมมองต่อมานะครับได้บอกว่าอย่าไปสนใจพวกเขา พวกเขาหัวเราะที่พวกเราทำออกมาได้ดี และก็พวกเขามีความอิจฉาพวกเรา นี่มันเป็นทรัพย์สินของบรรพบุรุษของพวกเราที่ทิ้งไว้ให้กับลูกหลานอย่างประเมินค่าไม่ได้ มุมมองต่อมานะครับได้บอกว่าถ้าเอาสถานที่นครวัดถ่ายทำเรื่องเหนียงแก้วมุกเศษออกมา ฉันเชื่อว่าจะมีชื่อเสียงมากกว่าประเทศไทยทำออกมาด้วยซ้ำ โดยเฉพาะในกัมพูชาเรามีนักแสดงสาวสวยที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมและอารยธรรมของเขมรให้กับทั่วประเทศได้รับรู้ จากบรรพบุรุษเขมร สำหรับฉันแล้วอยากเห็นเรื่องราวพื้นเมืองของเขมร แสดงที่วัดที่มีชื่อเสียงของประเทศเขมรเรา เช่น แสดงที่อังกอร์วัด วัดพระวิหาร และอีกหลายๆวัดที่เป็นโบราณวัตถุอันเก่าแก่ของประเทศเรา มุมมองสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ ได้บอกเอาไว้ว่า มีเอกลักษณ์ สวยงาม เหมาะสำหรับสตรีเขมร เป็นยังไงกันบ้างกับ อี พี นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับชมครับ